สวัสดีครับพบกับผมกรม REVIEW วันนี้ก็มาอยู่กับรายการ REVIEW สินค้าเครื่องมือช่างกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราก็มา REVIEW เป็นเครื่องมือเกษตรนะครับท่านใดที่เป็นเกษตรกรนะครับอยากได้เครื่องพ่นยาดีๆสักเครื่องหนึ่งนะครับวันนี้เราก็มีตัวมาแนะนำกันนะครับตัวนี้เป็นเครื่องพ่นยา MARUYAMA นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่น MSD สี่สิบเอ็ด Tech นะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ของ Honda ครับตัวนี้เป็นรุ่น จี เอ็กซ์ หนึ่งหกศูนย์ครับขนาด ซี ซี ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม ซี ซี โดยประมาณนะครับผมและแรงม้าสูงสุดของตัวเครื่องนี้ก็อยู่ที่ ห้าจุดห้า แรงม้านะ ซึ่งก็รู้กันอยู่แล้วเนาะเครื่องยนต์ของ Honda ก็เป็นที่นิยมในคนไทยของเราอยู่แล้วซึ่งก็รับประกันได้ถึงความทนนะครับเป็นเครื่องพ่นยาแบบปั๊มชนนะครับซึ่งก็ต่อตรงเลยนะไม่เหมือนพวกสายพานนะครับซึ่งตัวนั้นก็จะเสียกำลังตรงที่สายพานไปเยอะนะครับบางทีสายพานมันฟรีอะไรอย่างนี้เนาะแต่ตัวนี้ไม่เสียกำลังของเครื่องยนต์แน่นอนครับเนื่องจากมันต่อตรง ใช้เพลาขับหมุนตรงเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นแบบเครื่องพ่นยาสามสูบนะซึ่งก็สังเกตเห็นตัวกระบอกสูบตัวนี้มีสามสูบนะครับผม ซึ่ง อุปกรณ์หน้าตางานของเขาก็คือดีเยี่ยมเลยนะดีเนียนเนียนเนียบนะครับ ไม่มีปัญหาซึ่งตัวนี้ก็จะมาแบบขนาดกระทัดรัดนะครับซึ่งก็ยกคนเดียวได้ขนาดของตัวเครื่องตัวนี้รวมๆแล้วก็อยู่ที่ประมาณยี่สิบหกกิโลกรัมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าไม่หนักและไม่เบาเกินไปนะครับก็ยกคนเดียวได้นะครับ สามารถทำงานเองได้นะตัวนี้มาดูกันที่ อุปกรณ์ที่เขาให้มากันเลยครับตัวนี้ก็จะมีเป็นตัวทั้งเซตที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะครับตัวนี้ก็จะได้เซตนี้นะพร้อมกับสายสีดำนะครับเป็นสายน้ำวนและก็สายท่อดูดนะครับพร้อมกับคู่มือนะครับส่วนอุปกรณ์เสริมเช่นสายพ่นยาพวกปืนอะไรต้องซื้อแยกอีกต่างหากนะครับผมตัวนี้นะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวข้อต่อตัวนี้ก็จะมีอันดับแรกก็เป็นข้อต่อของตัวน้ำเข้านะครับตัวนี้ก็สามารถ ต่อได้แบบง่ายๆเลยนะก็แค่หมุนเข้าเฉยๆนะครับตัวนี้ก็เป็นข้อต่อน้ำวน ตัวนี้ก็เป็นตัวต่อสายพ่นยานะครับ โอเคนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวปรับแรงดันนะสามารถปรับสูงสุดได้ถึงสี่สิบบาร์เลยนะครับสังเกตเห็นนะ โอเคนะครับผมถึงสิบ สี่สิบบาร์เลยสูงสุดก็ถือว่าแรงมากๆแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาทดสอบการสตาร์ทเครื่องใช้งานกันดูเลยครับแต่อันดับแรกนะครับให้เราเติมพวกน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเชื้อเพลิงและก็น้ำมันหล่อลื่นตรงเครื่องพ่นยาตัวพ่นยามันด้วยนะครับก่อนที่เราจะใช้งานอย่าลืมเติมพวกน้ำมันเครื่องกันก่อนนะครับผมโอเคตัวนี้ผมก็เติมเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ท test เครื่องกันดูเลยนะครับก่อนที่เราจะสตาร์ทนะให้เราปรับตัว นี้นะครับ ตัวปรับแรงดันตัวนี้นะ ให้หมุนมาตรงที่จุดสตาร์ทก่อนนะครับถ้างั้นกำลังของเครื่องยนต์ไม่พอมันต้องค่อยๆปรับตัว แรงดันไปด้วยแล้วก็ปรับเครื่องยนต์ไปด้วยนะครับซึ่งก็ไม่ได้ยากเดี๋ยวเรามา test กันให้ดูเลยครับ เราก็เปิดสวิตช์เครื่องเลยครับ โอเค ตัวนี้ก็เป็นโช้คเนาะคันเร่งนะครับเร่งไว้นิดนึง แล้วก็ปิดโช้คเลย โอเค ครับผม เดี๋ยวเราจะมาเร่งเครื่องยนต์แล้วก็พร้อมกับปรับตัวแรงดันไปด้วยเลยนะครับ ค่อนข้างแรงเลยนะครับแรงมาก ก็สังเกตเห็นว่าเราพ่นในระยะสิบเมตรนะครับมันพ่นได้ไกลไม่มีปัญหาเลยนะพ่นได้ไกลถึงสิบเมตรเลยนะครับ นี่ขนาดผมเปิดเบาๆนะ นี่แรงดันอยู่แค่สิบบาร์นะครับ ตัวนี้พ่นไกลได้ถึงขนาดสิบเมตรยังแต่โดยเฉพาะหัวปืนตรงนี้มันสามารถเปลี่ยนหัวที่เล็กลงได้นะครับ ยิ่งมันเล็กลงมันก็ยิ่งไปได้ไกลกว่านี้อีกนะครับผม แต่นะแรงดันตัวนี้สำหรับใครที่ต้องการพ่นไกลถึงระยะสิบเมตรหรือว่าต้นที่สูงมาก ถึงสิบเมตรอย่างเงี้ยพ่นพ่นได้สบายครับโดยที่ด้ามแค่นั้น นะครับ ตัวนี้เราก็ใช้เป็นปืนของ MARUYAMA เลยนะครับผมแล้วพร้อมกับตัวกรองนะตัวนี้ หลังจากที่เราได้ไปลองทดสอบการให้ดูกันคร่าวๆเนาะซึ่งตัวนี้ก็สามารถพ่นได้ไกลมากครับแล้วก็ตัวนี้แรงดันได้สูงสุดถึงสี่สิบบาร์ครับซึ่งตัวนี้ก็จะเหมาะมากนะครับสำหรับใครที่ต้องการเครื่องพ่นยาดีๆนะครับซื้อเครื่องเดียวแล้วจบเลยอย่างเงี้ยซึ่งตัวนี้เป็นขนาดที่กระทัดรัดเล็กนะครับเป็นเครื่องพ่นยาแบบปั๊มชนเลยนะครับซึ่งก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Honda นะซึ่งเซตเนี้ยเป็น Made in Japan ทั้งหมดนะครับมีรับประกันให้หนึ่งปีนะซึ่งวิธีการใช้ก็ง่ายเลยนะครับผมแค่ต่อสายดูดแล้วก็วางได้เลยไม่ต้องหล่อน้ำเลี้ยงใดๆทั้งสิ้นนะครับวิธีการรักษาตัวนี้ก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรเลยนะครับก็จะมีแค่ถ่ายน้ำมันเครื่องยนต์เนาะก็รู้กันอยู่แล้วนะครับและก็มีตัวถ่ายน้ำมันตัวตัวปั๊มนะครับก็แค่ใช้ประแจนะครับขันตัวด้านล่างออกแค่นั้นเองนะครับซึ่งก็จะมีตัวขันอยู่นะ ตัวนี้นะครับ แกเห็นไหมครับ ขันออกแค่นั้นเองนะครับซึ่งที่การเติมเราก็แค่เปิดฝาตรงนี้แล้วเติมน้ำมันเข้าไปใหม่นะน้ำมันที่เราใช้เติมตัวนี้ก็เป็นน้ำมันเดียวกับที่เราใช้เติมน้ำมันเครื่องยนต์เลยนะครับผมซึ่งการเติมเราก็จะเติมแค่ ครึ่งนึงนะครับจุดแดงของตาแมวนะซึ่งตัวนี้ผมก็จะเติมเกินมานิดนึงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะ และตัวนี้ก็ดูแลรักษาง่ายนะครับไม่ต้องมาใส่จระบีอะไรให้ยากเย็นนะครับวิธีการใช้ก่อนใช้งานก็แค่หาน้ำมันนะครับหยอดลงตรงนี้นะครับตรงลูกสูบก่อนใช้งานสักหยดสองหยดแค่นั้นเองนะครับนี่นะตรงลูกสูบพวกเนี้ย หยดลงไปเลยนะครับสักหยดสองหยดก่อนใช้งานแค่นั้นเองนะครับสำหรับตัวนี้หากใครที่ต้องการก็ราคาค่าตัวของเซตนี้ได้ตัวเครื่องไม่รวมสายไม่รวมปืนนะครับก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าบาทนะครับผมหรือหากใครมีเครื่องยนต์อยู่แล้วก็สามารถซื้อเฉพาะแค่ตัวปั๊มพ่นยาก็ได้ครับซึ่งตัวนี้เราก็มีแยกขายนะแต่จะไม่ได้ตัวโครงด้วยนะครับได้แค่เฉพาะตัวปั๊มเฉยๆนะครับซึ่งตัวนี้ราคาเฉพาะปั๊มนะครับก็อยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับสำหรับใครที่ต้องการสั่งซื้อผมก็จะฝากลิงก์ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ผมกรม REVIEW ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ